ค่ำคืนนั้นดูไบเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับเหนืออ่าวที่เงียบสงัด เสียงเครื่องยนต์หรูแล่นผ่านถนนสายกว้างราวกับประกาศความมั่งคั่ง กลิ่นน้ำหอมแบรนด์เนมลอยปะปนกับกลิ่นเครื่องเทศจากร้านอาหารข้างถนน ผู้คนในชุดสูทหรูเดินสวนกันอย่างมั่นใจบนทางเท้าที่มันวาวสะท้อนแสงไฟ ในตึกระฟ้าแห่งหนึ่งมีห้องเพนท์เฮาส์ซ่อนความลับอันมืดดำของเศรษฐีหนุ่ม ชีคคาลิดเป็นนักธุรกิจพลังงานผู้มีชื่อเสียงและอิทธิพลมาก เขามีหุ้นพันล้าน และสายสัมพันธ์กับนักการเมืองระดับสูง ใบหน้าคมเข้มถูกจับตามองเสมอทุกครั้งที่เขาปรากฏในงานสังคม แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังชีวิตหรูหรานั้นมีรอยร้าวที่อันตราย ความสัมพันธ์ลับกับหญิงสาวฟิลิปปินส์กลายเป็นบาดแผลที่เขาเก็บซ่อน หญิงสาวชื่อมาเรียทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในเล้าระดับหรู ดวงตากลมโตและรอยยิ้มอบอุ่นทำให้ชีคคาลิดหลงใหลอย่างหนัก เขาซื้อของขวัญหรูราคาแพง และพาเธอไปท่องเที่ยวทั่วโลก ความสัมพันธ์เริ่มลึกซึ้งจนเขายอมเสี่ยงทั้งชื่อเสียงและครอบครัว แต่การลับตาคนในเมืองที่ไม่เคยหลับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เสียงกระซิบลือเล็ดลอดในวงการธุรกิจเกี่ยวกับหญิงสาวปริศนา ภาพถ่ายหลุดจากกล้องมือถือแพร่ไปยังโทรศัพท์ของชายผู้ใกล้ชิด ชายคนนั้นคืออาเหม็ดหุ้นส่วนใหญ่ที่ร่วมลงทุนกับชีคคาลิด เขาเป็นเพื่อนร่วมเรียนตั้งแต่วัยเด็กและเคยร่วมฝันสร้างอาณาจักร แต่ในดวงตาของอาเหม็ดกลับเต็มไปด้วยความอิจฉาและความโลภ อาเหม็ดใช้ภาพถ่ายเป็นเครื่องมือกดดัน และเริ่มต้นเกมอันตราย เขานัดชีคคาลิดมาที่บาร์เงียบริมอ่าวที่เปิดเพลงแจ๊สเบา เสียงน้ำแข็งกระทบแก้ววิสกี้ดังขัดจังหวะความเงียบตึงเครียด สายตาของอาเหม็ดจ้องนิ่ง พร้อมรอยยิ้มที่ดูเย็นชาอย่างน่ากลัว เขาเอ่ยช้าๆว่าทุกอย่างจะถูกเก็บเป็นความลับถ้าได้สิ่งที่ต้องการ ชีคคาลิดฟังด้วยหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เหงื่อเม็ดเล็กไหลซึมตามขมับแม้แอร์เย็นเฉียบทั่วทั้งห้อง เขาพยายามรักษาสีหน้า แต่ฝ่ามือสั่นเล็กน้อยใต้โต๊ะไม้ อาเหม็ดยื่นข้อเสนอให้ยกหุ้นส่วนหนึ่งของโครงการน้ำมันใหม่ หากปฏิเสธภาพและเรื่องราวจะถึงมือภรรยาและนักข่าวทันที ความมืดภายในใจชีคคาลิดเริ่มก่อตัวอย่างชัดเจน เขาไม่เคยคาดคิดว่ามิตรภาพจะกลายเป็นกรงเหล็กขังชีวิต เสียงหัวเราะแผ่วๆของแขกโต๊ะข้างๆฟังดูบาดลึกและเสียดแทง กลิ่นซิการแรงแสบจมูกยิ่งทำให้ความอึดอัดทวีคูณ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆแล้วสบตาเพื่อนรักที่กลายเป็นศัตรู หลังการสนทนาคืนนั้นชีคาลิดกลับสู่เพนท์เฮาส์บนชั้นสูงสุด วิวเมืองยามค่ำงดงามแต่ในสายตาเขากลับเต็มไปด้วยความมืด มาเรียนั่งรออยู่ในชุดเดรสเรียบง่ายพร้อมรอยยิ้มกังวล เธอถามเสียงสั่นว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมสีหน้าเขาเศร้าเช่นนั้น ชีคาลิดหลบตาเธอแล้วบอกเพียงว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านห้องเงียบที่หรูหราเกินบรรยาย แชนเดอเลียคริสตัลส่องแสงระยิบระยับคล้ายซ่อนเงาแห่งหายนะ เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอกสร้างจังหวะที่น่าหวาดหวั่นในห้องกว้าง ชีคคาลิดก้าวช้าๆไปที่ระเบียงแล้ว มองลงสู่ถนนด้านล่าง ความคิดในหัวสับสนราวกับเสียงคลื่นซัดสาดเข้าหากันไม่หยุด มาเรียก้าวตามมาพร้อมวางมือลงบนแขนเขาเบาๆ กลิ่นแป้งเด็กอ่อนๆจากตัวเธอทำให้ใจเขาสั่นไหว เขาอยากปกป้องเธอแต่รู้ว่ากำแพงแห่งอำนาจกำลังพังทลาย ไฟจากตึกฝั่งตรงข้ามส่องแสงลอดเข้ามาทำให้เงาทั้งคู่ทาบยาว ในเงานั้นชีคาลิดเห็นภาพอนาคตที่เต็มไปด้วยเลือดและความตาย คืนนั้นเขาแทบไม่หลับแม้ดวงตาแดงก่ำด้วยความอ่อนล้า เสียงลมทะเลทรายกระแทกกระจกดังเหมือนคำเตือนจากเคราะห์ร้าย โทรศัพท์มือถือสั่นปลุกเขากลางดึกด้วยข้อความจากอาเหม็ด ข้อความสั้นแต่หนักหน่วงย้ำว่าเวลาตัดสินใจเหลือน้อยลง ชีคาลิดจ้องจอแสงสว่างกลางความมืดด้วยหัวใจที่จมดิ่ง รุ่งเช้าเมืองดูไบตื่นขึ้นพร้อมเสียงเรียกรถแท็กซี่และเครื่องยนต์หรู ท้องฟ้าใสสะท้อนตึกระฟ้าเหมือนกระจกเงาบานมือม้า ชีคาลิดแต่งชุดสูทสีดำเข้มแล้ว มุ่งหน้าไปยังออฟฟิศกลางเมือง ผู้ช่วยหลายคนยกแฟ้มงานใหม่มาแต่เขาแทบไม่เปิดดู ในใจเขามีเพียงเสียงคำขู่ก้องกังวานไม่หยุดราวกับลมหายใจ อาเหม็ดปรากฏกายที่ห้องประชุมพร้อมรอยยิ้มมั่นใจจนดูน่าขนลุก เขาเอื้อมมือจับไหล่ชีคาลิดต่อหน้าลูกน้องราวกับมิตรแท้ แต่ในหูชีคาลิดเสียงจับไหล่นั้นดังก้องเหมือนโซ่ตรวนผูกพันธนาการ เขาไม่อาจหาทางหนีเพราะทุกย่างก้าวถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด และในแววตาของอาเหม็ดมีประกายบางอย่างที่ชวนให้หนาวสถาน เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าอีกครั้งชีคาลิดนั่งเงียบในห้องกว้าง เสียงหัวใจเขาเต้นแรงไม่ต่างจากเสียงกลองในพิธีกรรมโบราณ กลิ่นกาแฟขมค้างอยู่ในลำคอจนแทบกลืนไม่ลง เขารู้ดีว่าหากยังยอมจำนนทุกสิ่งที่รักจะถูกทำลาย และภายในเงามืดของเพนท์เฮาส์ความคิดบางอย่างเริ่มคุกรุ่นขึ้น มันเป็นความคิดที่อันตราย และไม่อาจย้อนคืนได้อีกเลย รุ่งเช้าในดูไบมีเสียงรถหรูแล่นผ่านถนนกว้างเหมือนกระแสเงินทอง ชีคาลิดนั่งในรถเบนซ์สีดำเงาสะท้อนแดดทะเลทราย กลิ่นหนังใหม่ในรถกลับไม่ช่วยบรรเทาความหนักอึ้งในใจ ทุกลมหายใจของเขามีเพียงภาพของอาเหม็ดและคำขู่เย็นชา มาเรียนั่งข้างๆเงียบงันเหมือนรู้ดีว่าเคราะห์ร้ายใกล้เข้ามา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะบรรยากาศอึดอัดภายในรถ หน้าจอปรากฏชื่ออาเหม็ดพร้อมข้อความให้พบกันที่โรงแรมหรู ชีคาลิดกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นบนหลังมือ เขารู้ดีว่าการพบครั้งนี้ไม่ใช่การเจรจาธุรกิจธรรมดาอีกแล้ว มาเรียเอื้อมมือมาวางบนแขนเขาเหมือนขอร้องให้ระวัง โรงแรมตั้งตระหง่านกลางเมืองด้วยกระจกสะท้อนฟ้าไร้เมฆ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงปะปนกลิ่นกาแฟคั่วใหม่ในล็อบบี้เงียบ เสียงรองเท้าหนังของแขกสะท้อนกับพื้นหินอ่อนอย่างเป็นจังหวะ ชีคาลิดก้าวช้าๆไปยังห้องประชุมชั้นบนสุดด้วยหัวใจสั่น ประตูไม้โอ๊กเปิดออกเผยให้เห็นอาเหม็ดนั่งรอพร้อมไวน์แดง สายตาของอาเหม็ดนิ่งเฉียบเหมือนนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อ เขายกแก้วไวน์ขึ้นดื่มช้าๆแล้ววางลงอย่างมั่นใจ บนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารหนาปึกที่ผูกด้วยเชือกสีแดง เสียงกระดาษกรอบแกรบเมื่ออาเหม็ดเลื่อนแฟ้มมาตรงหน้าเพื่อนเก่า เขาพูดสั้นๆว่าในนี้มีหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับมาเรียและความลับ ชีคคาลิดเปิดแฟ้มด้วยมือสั่นเจอภาพถ่ายหลายสิบใบวางเรียง ภาพเขากับมาเรียในห้องพักโรงแรมและชายหาดส่วนตัว แม้แต่ข้อความส่วนตัวยังถูกพิมพ์ออกมาทั้งหมด ไม่มีสิ่งใดขาด หัวใจเขาเหมือนถูกบีบแน่นจนหายใจติดขัดกลางห้องหรูหรา อาเหม็ดยื่นเงื่อนไขใหม่ที่โหดกว่าครั้งก่อนจนแทบสิ้นหนทาง เขาต้องโอนหุ้นกว่าครึ่งในโครงการใหม่ให้ทันสัปดาห์นี้ หากช้าเพียงวันเดียวภาพทั้งหมดจะถูกส่งถึงสื่อใหญ่ระดับโลก เสียงหัวเราะเบาๆของอาเหม็ดดังก้องเหมือนเสียงปีศาจในความเงียบ ชีคคาลิดนั่งนิ่งตัวแข็งเหมือนรูปปั้นที่กำลังแตกสลาย เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลังจนสูทหรูเปียกชื้นอย่างน่าอับอาย เมื่อกลับถึงเพนท์เฮาส์มาเรียถามด้วยเสียงสั่นว่าทุกอย่างเป็นอย่างไร ชีคคาลิดไม่ตอบเพียงโยนแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะกระจกเสียงดัง กระจกสะท้อนใบหน้าของเธอซีดเผือดเหมือนคนถูกตัดสินโทษ น้ำตาไหลออกมาเงียบๆเมื่อเธอเห็นภาพตัวเองในเอกสาร เธอกล่าวเบาๆว่าเรื่องนี้จะฆ่าพวกเขาทั้งคู่หากไม่หนีไปให้ไกล ชีคคาลิดมองเมืองนีออนสว่างไสวด้านนอกด้วยความสับสน เสียงแตรรถและเสียงเพลงจากไนท์คลับลอยมาถึงระเบียง แต่ภายในห้องเงียบงันเหมือนสุสานที่รอซ่อนความลับ เขารู้ว่าการหนีไม่ใช่ทางออกเพราะอาเหม็ดมีเครือข่ายกว้างใหญ่ ทุกเส้นทางที่เขาเลือกจะถูกดักจนมุมและถูกทำลายไม่เหลือ คืนนั้นเขาฝันร้ายว่าถูกขังในห้องมืดไร้หน้าต่าง เสียงโซ่เหล็กกระแทกพื้นดังไม่หยุดเหมือนก้องในหัว เขาตื่นขึ้นมาเหงื่อชุ่มทั้งตัว และได้ยินเสียงแปลกจากครัว เสียงแก้วน้ำแตกกระจายทำให้หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เมื่อรีบเดินไปเขาเห็นประตูครัวเปิดอ้า และลมพัดเข้ามา มาเรียนั่งกอดเข่าอยู่ที่พื้นน้ำตาเปื้อนแก้มเต็มสองข้าง เธอพูดว่ามีคนพยายามงัดประตูด้านหลังเข้ามาเมื่อคืนนี้ บนพื้นยังมีรอยรองเท้าฝุ่นทรายที่ไม่ใช่ของพวกเขาเลย กลิ่นเหงื่อและฝุ่นจากทะเลทรายยังคงชัดเจนในอากาศอับชื้น ชีคคาลิดยืนมองรอยเท้านั้นด้วยใจที่เริ่มหวาดกลัวสุดขีด เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การขู่ธรรมดาแต่เป็นการจู่โจมจริง อาเหม็ดไม่เพียงจับเขาด้วยหลักฐานแต่ยังเข้าถึงพื้นที่ส่วนตัว เพนท์เฮาส์ที่เคยปลอดภัยกลายเป็นกับดักที่เขาไม่อาจหนี ทุกมุมห้องอาจมีสายตาแอบมองหรือกล้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงนาฬิกาดังชัดเจนขึ้นเหมือนนับถอยหลังชะตากรรมของเขา วันถัดมาเขาได้รับกล่องพัสดุสีดำไม่มีชื่อผู้ส่ง ภายในมีนาฬิกาทรายพร้อมจดหมายสั้นเขียนเพียงว่าเวลาใกล้หมด เม็ดทรายร่วงช้าๆผ่านกระจกใสสะท้อนใบหน้าซีดของชิคาลิด เสียงกรอบแกรบของทรายดังชัดเหมือนคำสาปกำลังรัดคอเขา มาเรียกรีบคว้าจดหมายนั้น แต่มือสั่นจนกระดาษเกือบฉีกขาด เธอกล่าวว่าพวกเขาต้องหาคนช่วยก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป ชีคคาลิดคิดถึงตำรวจแต่รู้ดีว่าหลักฐานอยู่ในมืออาเหม็ด หากเรื่องราวหลุดสู่สาธารณะเขาจะเสียทุกสิ่งทั้งเงินและอำนาจ เขากลับมานั่งเงียบกดขมับแน่นจนรู้สึกปวดหัวรุนแรง ในความเงียบเขาเริ่มคิดถึงวิธีที่จะตัดปัญหาทั้งหมดให้สิ้น คืนนั้นแสงไฟนีออนสะท้อนหน้าต่างห้องกลายเป็นเส้นสีแดงยาว เสียงรถสปอร์ตเร่งเครื่องดังแข่งกันราวกับเสียงปีศาจนอกตึก ชีคคาลิดนั่งมองไฟเหล่านั้นพลางคิดถึงสิ่งที่อาเหม็ดทำ ความโกรธและความกลัวผสมกันจนกลายเป็นแรงผลักดันแปลกประหลาด มาเรียเดินเข้ามากุมมือเขาแน่น พร้อมถามว่าเขากำลังคิดอะไร ชีคคาลิดมองลึกลงไปในดวงตาเธอแล้ว ไม่พูดคำใด เพียงเสียงลมหายใจหนักและเงาของเขาสะท้อนบนผนังเย็นชา ภายในหัวมีเพียงภาพเลือดและความเงียบของเมืองยามดึก เสียงหัวใจเต้นถี่เหมือนเสียงกลองที่เร่งเร็วไม่หยุด และในห้วงคืนนั้นความคิดที่เคยเก็บซ่อนเริ่มก่อตัวชัดเจน มันเป็นความคิดที่เต็มไปด้วยความมืดและการหักหลังรุนแรง ความคิดที่จะทำให้เกมของอาเหม็ดจบลงในพริบตา แต่เขายังไม่รู้ว่าทุกย่างก้าวกำลังพาเข้าสู่ทางตันที่มืดมิด และภายในเพนท์เฮาส์หรูแห่งนี้กำลังรอฉากโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ฉากที่จะเปลี่ยนทุกชีวิตให้กลายเป็นเถ้าถ่านในค่ำคืนเดียว ค่ำคืนนั้นดูไบส่องแสงราวกับเวทีที่กำลังจะเปิดฉากใหญ่ ชีคคาลิดยืนอยู่บนระเบียงเพนท์เฮาส์เฝ้ามองเมืองด้วยใจสั่น เสียงดนตรีจากไนท์คลับไกลๆดังปะปนกับเสียงเครื่องยนต์บนถนน ลมทะเลทรายพัดแรงจนม่านสีขาวพลิ้วไหวราวกับผีไร้ตัวตน มาเรียยืนข้างหลังพร้อมสีหน้าซีดเผือดและสายตาเต็มไปด้วยหวาดหวั่น บนโต๊ะหรูมีแฟ้มเอกสารและนาฬิกาทรายสีดำตั้งเด่น เม็ดทรายที่ร่วงลงช้าๆทำให้ห้องเต็มไปด้วยความกดดัน ชีคคาลิดนั่งมองมันเหมือนกำลังนับเวลาถอยหลังสู่หายนะ เสียงหัวใจเขาเต้นแรงกว่าจังหวะติ๊กตอกของนาฬิกาแขวน มาเรียถามเบาๆว่าเขาจะเลือกยอมจำนนหรือสู้จนสุดทาง คำถามนั้นแทงลึกลงไปเหมือนคมมีดกรีดกลางอก ชีคคาลิดเงยหน้าช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาพูดว่าไม่มีทางปล่อยให้เพื่อนเก่าเหยียบย่ำเกียรติได้ มาเรียกุมมือเขาแน่นแต่สั่นเทาเหมือนกำลังจับไฟร้อน เธอเตือนว่าเลือดอาจหลั่งออกมาและไม่มีวันย้อนคืน ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือสั่นดังขึ้นอย่างรุนแรง ข้อความใหม่จากอาเหม็ดปรากฏพร้อมคำสั่งให้พบคืนนี้ สถานที่คือเพนท์เฮาส์แห่งเดียวกันที่เขากำลังยืนอยู่ ชีคคาลิดรู้ทันทีว่าคืนนี้จะเป็นคืนแห่งการตัดสินใจ เขามองมาเรียด้วยแววตาหนักแน่นแล้วบอกว่าให้เตรียมใจ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาประตูเพนท์เฮาส์ถูกเคาะเสียงดัง อาเหม็ดก้าวเข้ามาพร้อมชายแปลกหน้าสองคนในชุดดำ กลิ่นน้ำหอมแรงฉุนปะปนกลิ่นบุหรี่ที่ติดเสื้อพวกนั้น มาเรียถอยหลังไปจนชิดผนังด้วยสีหน้าตกใจสุดขีด ชีคคาลิดยืนขึ้นช้าๆพร้อมจ้องหน้าเพื่อนเก่าด้วยแววตาแข็ง อาเหม็ดยิ้มเย็นชาแล้วโยนซองสีน้ำตาลลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษกระแทกกระจกดังชัดจนบรรยากาศตึงเครียด เขาบอกว่านี่คือหลักฐานชุดใหม่และหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา หากไม่โอนหุ้นภายในคืนนี้ทุกอย่างจะถูกปล่อยสู่สื่อทันที ชีคคาลิดกำหมัดแน่นจนเล็บกดลงในฝ่ามือเจ็บแสบ ชายชุดดำเปิดกระเป๋าเผยให้เห็นปืนสีดำวางไว้ชัดเจน มาเรียร้องอุทานเสียงหลงเหมือนถูกจับโยนเข้าสู่ฝันร้าย ชีคคาลิดพยายามควบคุมอารมณ์แต่สายตาเริ่มสั่นไหว อาเหม็ดหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าความลับมีค่ามากกว่าชีวิต เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนกับผนังกระจกเหมือนปีศาจก้องกังวาน ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบเหมือนจะดับลงชั่วขณะ เงาทั้งหมดในห้องสั่นไหวราวกับกำลังเต้นไปกับความกลัว ชายชุดดำขยับใกล้ขึ้น พร้อมวางมือบนปืนที่พกติดเอว มาเรียร้องไห้สะอื้นขอให้หยุดทุกอย่างก่อนจะสายเกินไป แต่ไม่มีใครฟังเสียงของเธอแม้แต่น้อยในห้องกดดัน ชีคคาลิดตะโกนบอกว่าเขาจะไม่ยกหุ้นให้ใครทั้งนั้น อาเหม็ดหัวเราะเยาะและก้าวเข้ามาใกล้ตัวอย่างท้าทาย เสียงรองเท้าหนังกระแทกพื้นดังชัดเจนเหมือนนับจังหวะความตาย เขาโน้มตัวกระซิบข้างหูชีคคาลิดว่าเวลาของเจ้าหมดแล้ว ลมหายใจร้อนแรงและกลิ่นไวน์แดงยังคงติดอยู่ในอากาศ ทันใดนั้นชีคคาลิดคว้าแก้วไวน์แล้วปาใส่กำแพง เสียงแก้วแตกกระจายสะท้อนเหมือนเสียงปืนลั่นในความมืด เศษแก้วกระเด็นใส่หน้าชายชุดดำทำให้เขาชะงักทันที มาเรียกรีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์แต่ถูกผลักจนล้มลงพื้น เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องในเพนท์เฮาส์หรูอย่างน่าสะพรึง การปะทะเริ่มขึ้นท่ามกลางเสียงโกลาหลและแสงไฟกระพริบ ชีคคาลิดต่อสู้ดิ้นรนด้วยแรงทั้งหมดที่มีในตัว เขาคว้าขวดเหล้าหนักแล้วฟาดเข้ากับชายชุดดำอย่างแรง เสียงแตกดังสนั่นและกลิ่นแอลกอฮอล์กระจายทั่วห้องทันที เลือดหยดแรกกระเซ็นลงบนพื้นหินอ่อนสีขาวสะอาด อาเหม็ดถอยหลังไปด้วยความตกใจที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สายตาของเขาเริ่มเปลี่ยนจากเยาะเย้ยเป็นหวาดกลัว ชีคคาลิดหอบหายใจแรงเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกไล่ตอน มาเรียร้องเรียกชื่อเขาเสียงสั่น พร้อมน้ำตาไหลไม่หยุด ในบรรยากาศนั้นความเงียบปนเสียงหอบกลายเป็นสิ่งน่าสะพรึง อาเหม็ดชักปืนออกมาช้าๆ พร้อมเล็งตรงมาที่ชีคคาลิด เสียงขึ้นนกดังชัดเจนเหมือนคำตัดสินชะตาชีวิต มาเรียกรีบวิ่งเข้าขวางด้วยร่างเล็กแต่เปี่ยมความกล้า เธอตะโกนบอกว่าอย่าทำร้ายเขาไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เสียงสะอื้นของเธอก้องสะท้อนทั่วห้องหรูที่เต็มไปด้วยเลือด วินาทีนั้นทุกอย่างดูช้าลงเหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ ไฟนีออนจากตึกตรงข้ามส่องเข้ามาทำให้ปืนเป็นประกาย ชีคคาลิดจ้องตาอาเหม็ดด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้น เขารู้ดีว่าคืนนี้จะไม่มีใครออกไปเหมือนเดิมอีกแล้ว และในเงามืดเพนท์เฮาส์เสียงปืนดังขึ้นอย่างกึกก้องสะท้อนเมือง เสียงปืนดังสะท้อนทั่วเพนท์เฮาส์หรูเหมือนฟ้าผ่ากลางเมือง กลิ่นดินปืนคละคลุ้งปะปนกลิ่นแอลกอฮอล์ที่หกเลอะพื้นหินอ่อน มาเรียกรีดร้องเสียงหลงขณะร่างหนึ่งล้มลงกระแทกโต๊ะกระจกแตก เศษกระจกปลิวกระจายสะท้อนแสงไฟนีออนแดงจากตึกตรงข้าม ชีคคาลิดหายใจแรงดวงตาเบิกโพลงกับเลือดที่สาดกระเซ็น อาเหม็ดนอนจมกองเลือดแต่ปืนยังคงอยู่ในมือ นิ้วเขากระตุกเล็กน้อยก่อนจะหยุดนิ่งเหมือนรูปปั้นไร้วิญญาณ ชายชุดดำคนแรกนอนแน่นิ่งอยู่ข้างประตูไม่ขยับอีกแล้ว อีกคนยังยืนอึ้งสีหน้าตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลย สายตาเขาสั่นเหมือนคนเห็นปีศาจกลางห้องที่เต็มไปด้วยเลือด ชีคคาลิดก้าวช้าๆไปหยิบปืนจากมืออาเหม็ด เสียงรองเท้าเปื้อนเลือดลั่นดังกรอบแกรบทุกย่างก้าวบนพื้นเปียก เขายกปืนขึ้นเล็งใส่ชายชุดดำที่เหลือทันที มาเรียตะโกนห้ามเสียงสั่นแต่เสียงไม่อาจหยุดความโกรธได้ ชายคนนั้นรีบวิ่งหนีออกจากห้องทิ้งร่างเพื่อนและเจ้านายไว้ ความเงียบเข้าปกคลุมทันทีเหมือนห้องถูกปิดกั้นด้วยความตาย เสียงหอบหายใจของชีคคาลิดดังชัดราวกับกลองในสุสาน มาเรียทรุดนั่งลงข้างร่างไร้วิญญาณของอาเหม็ดตัวสั่นเทา เธอพูดเสียงเบาว่านี่คือจุดที่ทุกอย่างเกินควบคุมแล้ว ชีคคาลิดมองเลือดที่ไหลซึมไม่หยุดจนเกิดเป็นแอ่งแดงฉาน ในแอ่งนั้นเขาเห็นภาพสะท้อนใบหน้าตนเองบิดเบี้ยว ไม่ใช่เศรษฐีผู้ทรงอำนาจแต่เป็นฆาตกรที่เพิ่งก่อเหตุ เสียงนาฬิกาทรายบนโต๊ะยังคงดังแผ่วเหมือนคำสาปเตือน เม็ดทรายร่วงลงอย่างช้าๆเหมือนเวลาที่กำลังจะหยุดนิ่ง ชีคคาลิดเดินไปพลิกซองสีน้ำตาลที่อาเหม็ดโยนทิ้งไว้ ภายในไม่ใช่ภาพถ่ายหรือเอกสารการแบล็กเมล์อีกต่อไป แต่เป็นสัญญาการโอนหุ้นพร้อมลายเซ็นปลอมของเขาเรียบร้อย และเอกสารลับที่แสดงว่ามาเรียถูกติดตามมานานกว่าที่คิด รูปถ่ายเธอปรากฏในหลายประเทศก่อนพบชีคคาลิดเสียอีก ในทุกภาพมีเงาของอาเหม็ดปรากฏอยู่ด้านหลังอย่างน่าขนลุก มาเรียตัวแข็งทื่อเมื่อเห็นภาพเหล่านั้นกระจายเต็มพื้นห้อง ดวงตาเธอเบิกกว้างเหมือนคนถูกเปิดโปงความลับมืดดำ ชีคคาลิดหันไปถามเสียงแข็งว่าเธอปกปิดอะไรจากเขา มาเรียร้องไห้หนักแต่ปฏิเสธเสียงสั่นว่าตนไม่รู้อะไรเลย แต่แววตาของเธอสั่นไหวราวกับปกปิดบางสิ่งที่น่ากลัว ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของอาเหม็ดดังขึ้นเสียงเรียกเข้าชัดเจน ชีคคาลิดหยิบขึ้นมาเห็นชื่อที่ไม่คาดคิดปรากฏบนหน้าจอ ชื่อที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะด้วยความตกตะลึง มันคือชื่อของภรรยาชีคคาลิดเองที่โทรเข้ามาหลังเหตุการณ์นองเลือด เสียงริงโทนก้องกังวานท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยศพ ชีคคาลิดตัวสั่นเหมือนคนถูกฟ้าผ่าเมื่อกดรับสาย เสียงภรรยาเย็นชาเอ่ยเพียงว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้ว เขาแทบไม่เชื่อหูตัวเองกับคำพูดที่ได้ยินตรงหน้า มาเรียตกใจจนร้องถามว่าใครกำลังควบคุมเกมนี้อยู่จริง เสียงปลายสายหัวเราะเบาๆก่อนวางสายทิ้งอย่างเลือดเย็น ชีคคาลิดทรุดลงกับพื้นท่ามกลางเลือดและซากกระจกแตก มือที่ถือปืนสั่นไหวเหมือนกำลังถือของหนักพันตัน ความจริงที่เปิดเผยทำให้โลกทั้งใบของเขาพังทลายในชั่วพริบตา ไม่ใช่อาเหม็ดที่เริ่มเกมนี้เพียงลำพังแต่เป็นใครบางคนข้างกาย เสียงแอร์เย็นเฉียบกลับกลายเป็นลมหายใจของความตายที่ลอยวน มาเรียคุกเข่าลงข้างเขาแต่ไม่กล้าแตะต้องตัวแม้แต่น้อย เธอกระซิบว่าเขาไม่อาจเชื่อใจใครได้แม้แต่คนในบ้าน ดวงตาเธอสั่นสะท้อนแสงไฟกระพริบจากตึกสูงด้านนอก ชีคคาลิดมองไปรอบห้องที่เต็มไปด้วยเลือดและซากศพ และเขารู้ว่าความตายยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วจากถนนด้านล่างไต่ขึ้นมาไกล ไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบสะท้อนผ่านหน้าต่างกระจกสูงระยิบ มาเรียหันไปทางประตูด้วยสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด เธอถามว่าใครโทรแจ้งตำรวจ หรือมีใครซ่อนอยู่ภายใน ชีคคาลิดนิ่งเงียบ เพราะหัวใจจมดิ่งในคำตอบที่ไม่อยากรู้ เขาจำได้ว่ามีเพียงคนเดียวที่รู้ทุกความลับของเพนท์เฮาส์ และคนคนนั้นคือภรรยาที่กำลังชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เสียงเคาะประตูหนักหน่วงทำให้เพนท์เฮาส์สะเทือนเล็กน้อย มาเรียกรีบกุมมือเขาแน่นเหมือนรอการพิพากษาครั้งสุดท้าย ชีคคาลิดหันมองซากศพเพื่อนเก่าพร้อมน้ำตาคลอในดวงตา เขาไม่รู้ว่าควรยอมจำนนหรือสู้ต่อเพื่อหาความจริง เสียงไซเรนดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกลองพิธีศพที่ไม่มีวันหยุด ลมทะเลทรายพัดแรงเข้ามาทางหน้าต่างเหมือนเสียงคำสาป กลิ่นเลือดคละคลุ้งผสมกลิ่นน้ำหอมของมาเรียจนแทบหายใจไม่ออก และในห้องเพนท์เฮาส์หรูที่เต็มไปด้วยความตายเกมใหม่เพิ่งเริ่มต้น